จังซี่นะแปดหกระวังกระดกเป็นแปดเก้าด้วยค่ะ นะคะแปดหกระวังกระดกเป็นแปดเก้าจ้ะ นะต่อไปจ้ะ อ่า เรามาดูสามตัวเลขสามตัวกันจ้ะพี่จ๋า เรามาดูเลขสามตัวกันค่ะ แฟนเพจทันไหมจ๊ะ ถ้าทันเรามาดูสามตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ที่เป็นเลขนะคะเขาเรียกว่าเป็นเลขสูตรคำนวณบ้างอันนี้เป็นเลขเลขเลข ทูบนี่เป็นการเสี่ยงทายเนาะ
อ่ะ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณที่คำนวณจากปลายปากกาอาจารย์เคนะคะพี่จ๋านะคะ
ได้ครับ ตัดนะฮะ
อ่ะตัดเลยจ้ะคำนวณจากปลายปากกาอาจารย์เคนะคะพี่จ๋านะคะอ่ะมาเริ่มเลยค่ะพี่จ๋านะคะ เลข ที่อาจารย์เคจะให้พี่ๆค่ะ
อุ้ยอันอันนี้ยังอาจารย์ยังไม่เคยให้สักสักหางเดียวถูกถูกไหมคะ
ไม่เคยให้เดี๋ยววันนี้จะให้รวมเลยค่ะอาจารย์
ทั้งปังทั้งเด่นเลยนะ
ทั้งทั้งปังทั้งเด่นจะรวมให้ในในที่เดียวกัน
อ๋อไม่แยกเลยนะ
ไม่แยกให้เลยค่ะ
โอ้ my god
นะคะ จำได้ไหมคะว่าสามตัว หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่เรามีห้าหางตั้งแต่คำนวณสูตรมานะคะมีห้าหางของปีนี้นะ สามตัวหน้าสามตัวท้าย lottery มีสามหางรวมแล้วคือแปดหางวันนี้เดี๋ยวอาจารย์เคจะเริ่มให้เลยค่ะพี่จ๋า เลขแรกค่ะ เลขแรกนะ ทันไหมจ๊ะที่รัก ที่รักทันไหม อาจารย์ อาจารย์จ๋ายังได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมจ๊ะ พูดอยู่ดีๆเสียงหายเฉยเลยนะ <laughs> ขอบพระคุณแฟนเพจค่ะ เลขแรกค่ะ ได้แล้วนะคะ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหกค่ะอาจารย์ชัดพิมพ์ได้เลยค่ะ แดงอาจารย์อาจารย์ชัดพิมพ์พิมพ์ก่อนจ้ะนะคะ แปดหนึ่งหก
เดี๋ยวขอเรียงตั้งแต่ข้างบนมาเลยนะ
จ้ะ
ให้มุมบนไว้ก่อน
จ้ะ
ไล่ตามบรรทัด
จ้ะ แปดหนึ่งหกค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้แปดหกอาจจะให้แปดหนึ่งหก
ใช่
ถ้ามีแปดสองหกได้ไหม
ไม่มีสิ
เลขกันไว้นะแปดสองหกอ่ะ
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะอาจารย์
<laughs>
ต่อไปค่ะ เก้าสองหก เก้าสองหกค่ะ
ฮะเก้าสองหก
จ้ะ
ไม่มีเก้าสองเจ็ดอ่ะ
ไม่มีจ้ะ อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่งแซวหนูมีที่เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจำเลขตัวเองพลาดนะดิ
แซวไงเราอยากให้มีเก้าเจ็ดสองแล้วอ่ะ
นะคะ แปดหนึ่งหก นะคะแปดหนึ่งหก นะพี่พี่พี่กุศลบอกบ้านเลขที่บ้านเลยนะคะเก้าสองหกนะคะเก้าสองหกอาจารย์ชัดเดี๋ยวเอาแถวละสี่นะคะ นะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะบอกพี่พี่ว่าอาจารย์เคคัดให้สามตัวไหนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะคัดให้สามตัวเนาะตอนแรกจะคัดให้สองตัวเดี๋ยวคัดให้สามเลย นะคะเก้าสองหก เก้าสองหกนะคะ แปด หนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง นะแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด เพจสะดุดนะคะ เอ๊ะ อะไรนะคะอาจารย์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จ่ายตังค์แล้วด้วยนี่อาจารย์สายดีนะแฟนเพจคะ หรือว่าอาจารย์แค่ตกใจแฟนเพจคะยังไง <laughs> มาหรือยังจ๊ะแฟนเพจจ๋าแถวละสี่ตัวนะอาจารย์อ่ะเริ่มเริ่มแถวใหม่จ้ะอาจารย์ อ่ะ สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดจ้ะ สี่ห้าแปด สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดจ้ะ แต่อาจารย์เคตัดให้นะแฟนเพจรอแป๊บนึงนะคะ ต่อไปจ้ะคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นอยู่อยู่มุมนี้นะที่รักนะใช่ไหมคะอาจารย์หนูพูดถูกปะ อยู่มุมนี้ปะ
นี่ครับอยู่ติดกันเลย
มุมนี้ มุมนี้นะอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะค่ะ อยู่ใกล้
ต้องกลับด้านเนาะ
อยู่ใกล้กัน
อ่ะอยู่อยู่ตรงนี้นะต่อไปค่ะ เลขรอคอยของอาจารย์ชัดค่ะเก้า เจ็ด
สอง
สอง เก้าเจ็ดสอง
เราก็ตาม
เดี๋ยวคัดให้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เราก็เราก็ตามมันไปทุกงวด
เอาตามสูตรก่อนนะเอาตามสูตรก่อนนะคะเดี๋ยวคัดให้นะคะ
สูตรสูตรวันนี้มีการจะสองด้วยนะ
มีเก้าเจ็ดสอง มีเก้าเจ็ดสองค่ะ
ดีใจ
นะฮะ เดี๋ยวตัดของตัวเองก่อนนะพูดเดี๋ยวพูด ฟังอาจารย์ชัดแล้วเดี๋ยวใจละใจเต้นละลายนะคะ อ่ะ อ่ะถูกแล้ว นะคะ แปด สองห้า แปดสองห้า
มันเมียกกับแปดสองหกเนาะ
ฮะ คือมาเป็นแปดสองหกเป็นเก้าสองหกแทนเด้อค่ะ <laughs> ต่อไปจ้ะ เก้าสามหกค่ะ
เอ๊แปด
บอแม่นเก้าสองหกนะค่ะ
เลขแปดสองหกไปไหนเนี่ย
อ่ะแปดสองหกบอมีนะคะมีจังซี่นะ และเดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะแคปก่อนอันนี้คือสูตรสามตัว รวมทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้าย lottery สามหางนะแล้วก็สามตัวรางวัลใหญ่ห้าหางรวมแล้วเป็นแปดหางนะคะเดี๋ยวคนสวยจะตัดให้เหลือสามหางเท่านั้นนะคะ คนสวยจะตัดให้เหลือสามหางพี่ๆแคปก่อน พี่ๆแคปหน้าจอก่อนนะคะอันนี้เป็นหลักของการคำนวณสูตรโอกาสความน่าจะเป็น บางคนก็ไปตัดซื้ออาจารย์หนูได้สองตัวท้าย lottery ด้วยเด้อหนูซื้อหนูซื้อตัวเลขอาจารย์อาจารย์สมมุติว่าซื้อหนึ่งสี่เจ็ดไปออกสี่เจ็ดสมมติอย่างเงี้ยนะคะนะคะแฟนเพจบอกชอบเก้าสามหกจังเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ มาจ้ามาจ้า
เน้นเลขไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซวบ่อยแซว
ถ้าแซวบ่อยทำปากมุบมิบมุบมิบอีกนะ สักครู่นะคะพี่จ๋า
ไม่แน่นะงวดที่แล้วออกเก้าศูนย์เจ็ดงวดนี้ออกอาจจะออกเก้าเจ็ดสองก็ได้นะ ไอ้เราก็ใจเชียร์ใจขาดดิ้นเลยนะเก้าเจ็ดสอง แต่ใจก็ชอบนะแปดสองหกอ่ะ แต่ในนี้เป็นเก้าสองหกก็โอเคเก้าสองหกก็สู้ หรือจะเป็นแปดหนึ่งหกนะก็เราก็สู้เหมือนกัน
อ่ามาจ้ะ
แต่ที่จริงมีแค่แปดเลขเนี่ยสู้สุดใจทั้งแปดก็ได้ อาจารย์ชักก็สู้นะ <laughs> อ่ะ
มีเลขหนึ่งไม่กล้าให้แฟนเพจ แต่แถมให้ได้ปะล่ะแถมไว้อยู่ในใจได้ใช่ไหมคะ แถมไว้ได้ไหมอาจารย์
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแถมแยกทีหลังก็ได้นะอันนี้อันนี้เดี๋ยวมันจะได้ไม่ปนกับสูตรนี้
หนูแถมให้ ได้ไหมอ่ะไม่ไม่แถมตรงนี้เหรอ
อาจารย์ตัดสามหางก่อน
ตัดสามหางนะคะ ตัดสามหางเลขแรกค่ะ เลขแรกนะ แปดหนึ่งหกค่ะ แปดหนึ่งหกค่ะ แปดแปดหนึ่งหก แปดหนึ่งก็สวยแปดหกก็สวยนะคะ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งก็สวยนะคะ แปดหกก็สวยนะคะแปดหนึ่งหกคือเลขแรกที่ตัดค่ะ นะเอาแปดหนึ่งหก นะตัวต่อไปจ้ะ สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดจ้ะ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ อันนี้ครบแล้วนะคะ อันนี้ครบแล้วนะคะพี่จ๋านะคะ นะคะ หนึ่งสี่เจ็ดค่ะอันนี้ครบแล้วนะคะสามตัวที่ตัดให้นะคะจากแปดหางนะคะตัดให้เหลือสามหางแล้วเด้อพี่จ๋าเด้อ พี่จ๋าแคปนะคะ ตรงนี้นะสีเขียวนี่เด้อค่ะนี่ นะเดี๋ยวอาจารย์เข้นั่งให้สวยๆนะคะ อาจารย์ชัดเตรียมแคปนะคะเก็บไว้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ มันติดอันนี้ โอเคได้ละ
อ่าพี่ๆแคปไว้นะคะ นี่จากแปดหางนี้ตัดให้เหลือสามหางข้างบนนะคะนะ อ่าครั้งนี้อาจารย์เคทำให้พี่ๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นเลยนะทีเดียวเลยนะคะส่วนห้าหาง ส่วนห้าหาง สองตัวห้าหางนะคะมีหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกเลขร้อยคือสองศูนย์ค่ะ นะคะ พี่ๆได้ยังจ๊ะพี่ๆได้ยังจ๊ะห้าหางนะสวยมาก <laughs> กราบขอบพระคุณมากครับพี่จ๋านะคะ เซรั่ม ทอทหารเลขหนึ่งนะคะอ๋อชากาแฟ พี่จ๋า สามตัวที่อาจารย์อาจารย์เคฝากวานพี่ๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ วานพี่ๆหน่อยนะจ๊ะ พิมพ์ให้อาจารย์เคหน่อยนะ อันนี้อาจารย์เคลืมลืมเลขแถมลืมตัวแถมได้จากกำลังจะให้ค่ะตัวแถมคือ เอาแล้วนะ เจ็ดหนึ่งแปดค่ะ ตัวแถมคือเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดพี่พี่พิมพ์ให้หน่อยนะคะตัวแถมนะคะชาและกาแฟวันนี้กราบขอบพระคุณ นะกราบขอบพระคุณพี่ๆค่ะนะคะ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดค่ะนะคะตัวแถมนะตัวแถมนะ เอาตัวนี้ตัวแถมที่อาจารย์แค่ขอฝากนะคะ มีมีตัวแถมอันนี้เรียกตัวแถมแล้วกันเนาะพี่จ๋าเนาะเพราะตัดจากแปดหางให้แล้วเหลือสามหางนะขอแถมสักตัวนะนะคะเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ แถมให้นะจ๊ะที่รักนะ นะเจ็ดหนึ่งแปด ออกเจ็ดศูนย์แปดป๊าดติโท <laughs> ออกเจ็ดหนึ่งแปด <laughs> นะคะอ่ะ ชาและกาแฟอาจารย์แค่ขออนุญาตลุกให้ดูหุ่นนะคะนะ